ดูเหมือนว่าณตอนนี้ครับเหล่าบรรดาสาวก Red Devil Manchester United กำลังตกอยู่ในสถานการณ์ที่ค่อนข้างกังวลอีกแล้วครับ เพราะได้มีการรายงานว่าฐานะของบรูโน่ เฟร์นันเดสแข่งกัปตันทีมคนสำคัญชาวโปรตุเกสเขาอาจจะต้องพลาดการลงสนามถึง 6 นัดต่อจากนี้ หลังจากที่เจ้าตัวครับเพิ่งจะได้รับอาการบาดเจ็บในเกมที่พ่ายต่อแอสตันวิลล่าที่วิลล่าพาร์คไป2-1 เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานี่เองครับ โดยทางด้านของบรูโน่มิดฟิลด์ชาวโปรตุเกสวัย 31 ปีครับเขามีอาการบาดเจ็บอย่างกระทันหันในช่วงท้ายครึ่งแรก และถึงแม้ว่าเจ้าตัวครับจะพยายามเล่นต่อ แต่ก็ไม่สามารถกลับมาลงสนามได้อีกในช่วงครึ่งหลัง ซึ่งเทรนเนอร์ของทางแมนยูอย่างโรเบน อโมริมครับก็ได้ยืนยันว่ากัปตันทีมผู้ซึ่งลงเล่นเป็นตัวจริงทุกนัดในฤดูกาลนี้ เขาได้รับอาการบาดเจ็บที่กล้ามเนื้อ และก็ได้ตัดชื่อเขาออกจากเกมต่อไปที่จะพบกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดในช่วงวัน Boxing Day ทันที และฐานะของบรูโน่ครับจะเข้ารับการตรวจเพิ่มเติม แต่ตามการรายงานของสื่อจอมแฉจากอังกฤษอย่างเดอะซันครับก็ได้ระบุว่าผู้บริหารของทางยูไนเต็ดนั้นกังวลว่าบรูโน่อาจจะต้องพักรักษาตัวเป็นเวลานาน แน่นอนว่าที่ผ่านมาแข้งชาวโปรตุเกสรายนี้มีความแข็งแกร่งอย่างน่าเหลือเชื่อ แต่เขาครับอาจจะพลาดการลงสนามในเกมที่พบกับวูล์ฟแฮมป์ตันวันเดอเรอร์ส ลีดส์ยูไนเต็ด เบิร์นลีย์ ไบรตันแอนด์โฮฟอาเบียน และแมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วยเช่นกัน แล้วถ้าหากว่าตัวเขาครับพลาดเกมดาร์บี้แมตช์ทางยูไนเต็ดก็จะยิ่งมีโอกาสน้อยลง ที่จะเก็บแต้มจากแมนซิตี้คู่แข่งของอาร์เซนอลในการแย่งชิงตำแหน่งแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ และจากข่าวล่าสุดครับดูเหมือนว่าอาร์เซนอลนั้นอาจจะกลายเป็นทีมที่ได้รับโชค 2 ชั้น เพราะนอกเหนือจากการที่ไม่มีเฟอร์นันเดสช่วยตัดแต้มซิตี้แล้วครับเป็นไปได้ที่เพลย์เมเกอร์ชาวโปรตุเกสรายนี้ครับอาจจะสามารถกลับมาลงสนามได้ในเกมที่พบกับอาร์เซนอลหรือในวันที่ 25 มกราคมนั่นเองครับซึ่งก็อย่างที่หลายคนทราบกันดีครับเพราะก่อนที่บรูโน่ เฟร์นันเดสจะได้รับอาการบาดเจ็บ ก่อนหน้านั้นแมนยูต้องเสีย 2 ผู้เล่นคนสำคัญ อย่างอามัด ดิอาโลและไบรอัน เอมเบอร์โมไปในรายการ African Cup of Nations ซึ่งก็ไม่สามารถปฏิเสธได้ครับวันนั้นจะทำให้ศักยภาพในเกมรุกของพวกเขาลดน้อยลง ไม่มากก็น้อยนั่นเองครับ และก่อนจากกันไปในวันนี้ครับ ก็ขอฝากทุกคนนั้นช่วยกดไลค์รวมถึงกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ TADGAME ทำคลิปกันต่อไปด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ